สวัสดีครับกลับมาพบอีกครั้งหนึ่งครับในช่อง Free Mind นะครับวันนี้ซีรีส์ลีลาธรรมมายกรรมนะครับ ชื่อตอนว่า แค่ไม่ต้องตอกย้ำมันก็คลายจากความเป็นตัวเองอยู่แล้วตลอดนะครับ โอเค เคยได้ยิน เขาเรียกสโลกธรรมของทางเซนไหมครับที่บอกว่าอะไรนะ พระจันทร์เนี่ยมันสว่างอยู่แล้วนะ เพียงแต่ว่าคือมีเมฆมาปกคลุม นะมันก็เลยกลายเป็นว่า มันก็เลยเหมือนไม่สว่างแต่จริงคือมันสว่างแล้วนะครับเมฆ หมอกเหล่านั้นก็คือ พวก ความหลง กิเลสตัณหาอุปทานทั้งหลายนะครับนะอย่างจริงแล้วคือมันมีรากเหง้ามาจากความหลงตัวแรกตัวเดียวตัวต้นนะตัวเดียว แล้วก่อให้เกิดตัณหาขึ้นมา พอเกิดตัณหาแล้วเกิดกิเลส อีก 2,000 สายพันธุ์ตามมานะคือโลภนะแล้วก็ โลภแล้วก็โกรธนะครับนะ ทีนี้คือ มีอีกอันหนึ่งสโลกอีกอันหนึ่งบอกว่าพระจันทร์อยู่ในน้ำอ่ะนะแต่เหมือนกับเราพยายามจะยึดพระจันทร์ ผมจำสโลกเต็มๆไม่ได้นะ มันเหมือนกับเราก็พยายามจะ หลงว่าเงาพระจันทร์เป็นจริงคืออะไร นะครับเงาพระจันทร์ในน้ำเนี่ยเป็นจริงคืออะไรนะครับ ก็คือ สิ่งที่เราใช้จิต ในการสัมผัสสัมพันธ์กับสรรพสิ่งทั้งหลายเนี่ย มันหลงว่าเป็นจริงมันหลงว่า ไอ้เงาในน้ำเนี่ยคือตัวเรา นะซึ่งจริงแล้ว ธรรมทั้งหลายที่แม้กระทั่งประกอบเป็นตัวเรา ใจเราก็มันไม่ได้มีความเป็นจริงอะไร ใช่ไหม แต่ตอนนี้คือทุกคนหลงจริงจังอยู่กับเงาในน้ำเงาพระจันทร์ในน้ำอยู่เข้าใจไหม นั่นแหละอันนี้คืออธิบายให้ฟังนะครับทีนี้มันเกี่ยวอะไร สายปฏิบัติทั้งหลายเนี่ยมันเริ่มจาก สมมติฐานว่าเราหลงอยู่เรามีกิเลสตัณหาอุปทานอยู่นะครับคือมันมีเรา นะครับทำไงกำจัดเรา ก็ปฏิบัติไปนะครับสติสมาธิ อะไร ศีลสมาธิปัญญาแล้วแต่ขัดเกลาจากอย่างหยาบอย่างหยาบไปละเอียดนะครับไปเรื่อยๆแต่ในระหว่างที่ขัดเกลาอย่างหยาบจากหยาบไปละเอียดเนี่ย มันมีตัวดำเนินตลอดไงนึกภาพไหม มันมีความหลงเป็นตัวดำเนินตลอดนะครับ นะการถือศีลทั้งหลายเนี่ย ถ้าถือศีลด้วยความหลงเป็นตัวเองไปถือเนี่ย เขาเรียกว่าศีลปตปามาส ต่อให้เป็นศีล5ศีล227ก็ตามนะครับ ศีลจริงเนี่ยนะ มันมีแค่2ข้อครับ คือไม่เบียดเบียนตัวเองไม่เบียดเบียนผู้อื่นนะครับ ซึ่งไอ้ไม่เบียดเบียนผู้อื่นเนี่ยรู้อยู่แล้วนะแต่ถ้าไม่เบียดเบียนตัวเองคืออะไร คุณก็ไม่ต้องมีจิตขึ้นมาใช้ตั้งเอาในจิตทั้งหลายนะครับ มันก็ไม่เบียดเบียนแล้วไงตัวเองอ่ะตัวเองไม่มี คำว่าอนัตตาทั้งหลายเนี่ยอนัตตาเนี่ยทุกอย่างอนัตตาอยู่แล้วใช่ไหม คือตัวเองไม่มีจริงอยู่แล้วนะครับแต่พอดำริจิตขึ้นมาใช้ มันก็เราทำจิตได้ลำบากแล้วจิต นะ แล้วก็ทำให้เกิดตัวเองขึ้นมา เกิดความอึดอัดขัดเคืองขึ้นมาจากการดำรินั่นแหละ นี่เราเบียดเบียนตัวเองมันนั่นคือศีลจะไม่บริสุทธิ์เลยครับยังไงก็ไม่บริสุทธิ์นะครับ นะแต่ก็เมื่อไหร่ก็ตามที่เราแบบไม่มีความเห็นความหมายแบบสักแต่รู้สักแต่เห็นไป นั่นแหละมันจะไม่มีตัวเองดำริขึ้นมา รองรับวิบากรองรับเวทนาอะไรหรือเป็นผู้ดำเนินไปในการก่อกรรม จบทันทีนะครับ มันจะศีลสองข้อนี้ก็จะบริบูรณ์ทันทีนะไม่เบียดเบียนตัวเองและไม่เบียดเบียนผู้อื่นครับบริบูรณ์ทันที อันนี้เขาเรียกว่าศีลอริยะนะครับก็คือ ก็ตรง เรียกว่าตรงต่อที่ไร้ตัวตนไปก่อนคือสุญญตาไปก่อนนะ มันก็จะเป็นศีลอริยะ แต่ถ้าจะบอกว่าต้องไปรักษาศีลนั่นก่อนนั่นนี่ก่อน ไม่เกี่ยว นะครับไม่เกี่ยวแล้วตอนนี้นะ คือแบบไม่มีความเห็นความหมายไปเรื่อยๆ มันจะคลายจากความหลง มันจะคลายออกจาก ตัวอุปทานซ้อน แล้วมันจะคลายจากกิเลสพันสายพันอีกสองสายพันเองคือโลภกับโกรธไปเอง นึกภาพไหมความอึดอัดขัดเคืองความจุกจิกจู้จี้ความขี้บ่น ความระคายเคืองอะไรหลายมันหายหมดนะครับ แล้วเกิดจากการคลายตัวเอง อันนี้คือถ้าเริ่มปฏิบัติแล้ว มันก็ดำเนินตัวเองไปเรื่อยๆนะครับจนกระทั่งถึงจุดหนึ่งที่เรียกว่าวางทุกอย่างปลงทุกอย่าง แต่วางจิตผู้รู้ไม่ได้ เพราะว่าการวางทุกอย่างปลงทุกอย่างเนี่ย มันเป็นโลกียวิสัยตั้งแต่ทางหยาบไปถึงทางจิตใช่ไหม คือมีภาคทิพย์ มีเกจิอาจารย์ภาคทิพย์นะถามว่า แล้วการที่คือ ถ้าคือเหมือนกับถ้าเป็นที่จิตเนี่ยเป็นโลกียวิสัยยังไง คือโลกียวิสัยเนี่ย ความหมายมันละเอียดมากเลยนะ คือถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่มีจิตพุ่งไป โดยตัณหาถึงแม้ว่าจะเจือจางเล็กน้อยก็ตาม นะครับในการที่จะทำอะไรเพื่อจะอะไรก็ตามอันเนี้ยเขาเรียกโลกียวิสัยแล้วนะถึงแม้จะเป็นจิตก็ตามใช่ไหมอย่างละเอียด เนี่ย ใช่ไหม คือต้องแบบไม่มีความเห็นความหมายไป นะอรหันต์ทั้งหลายเวลาดำริ จิตดำริกายในการใช้งาน ดำริจากว่างนะครับว่างแล้วก็ไม่หลงว่าเป็นอะไรด้วยในการทำเหล่านั้นไม่หลงว่าเป็นตัวเองเป็นผู้ดำเนิน แค่ดำริใช้ชั่วคราว นะแล้วพอจบกิจอะไรทั้งหลายที่ต้องทำ ก็วางทิ้งเลยดับทิ้งเลยทันที ดับตัวเองทิ้งนะ ก็อยู่แบบว่างๆอย่างเงี้ยว่างตัวตนอย่างเงี้ยนะครับนะ อันเนี้ย มันจะไม่เป็นโลกิยวิสัย ทางจิตนะทางจิตก่อนแล้วมันจะกลายเป็นโลกิยวิสัยทางกายทางหยาบอีกทีนึง นะเห็นไหมละเอียดไหม นั่นแหละครับ นั่นคือมันไปอะไรไม่ได้เลยจิตอ่ะต้องคลายออกอย่างเดียวนะครับ คือแค่ไม่ตอกย้ำมันอ่ะมันก็คลายออกจากความจิตแล้ว แต่นู้นมันตอกย้ำไงจะเอาสติเอาสมาธิก่อน ไอ้สมาธิที่ไปนั่งตอกย้ำกันน่ะ ภาวนากัน บริกรรมกันน่ะอันนั้นเป็นเรื่องมิจฉาสมาธิ ต้องทำเรื่อยๆทำเรื่อยๆ ทำเรื่อยๆ ไอ้สติที่ต้องเจริญอยู่เรื่อยๆถ้าไม่เจริญก็ฟุ้งเนี่ยก็เป็นมิจฉาสติเหมือนกันมีตัวเองซ้อนสติ มีตัวเองซ้อนสมาธิมันคลายออกจากตัวเองตรงไหน ออกไม่ได้ ไม่ได้ คือต้องแบบไม่มีความเห็นความหมายอะไรสักตัวรู้สักตัวเห็นไปเรื่อยๆนะแต่นี่คือต้องใช้การโปรดช่วยมันจะเป็นการที่ว่า ย้อนล้างพฤติกรรมเดิมในการตั้งเอาในจิตในกายทั้งหมดนะครับ โปรดไปกระจายให้จิตกระจายออกเป็นสื่อในการแผ่อานุภาพของนิโรธนิพพานเรื่อยๆนะนั่นแหละ มันก็ไปชดเชยชดใช้ในวิบากในการตั้งเอาในจิตในกายทั้งหลายไปเอง เห็นไหม นั่นแหละครับ เนี่ยหลวงพ่อท่านถึงพูดไงว่า ปรงตัวปรงเองวางตัววางเองไม่ตัวไม่เองคือไม่ต้องไปทำอะไร นะถ้ามันคลายตัวมันเองนะสว่างเลย นะครับ นั่นก็เหมือนเมฆหมอกอ่ะมันไปเป่ามันไม่ได้ใช่ไหมมันก็ นั่นแหละก็หน้าที่เราอย่างเดียวเจิดจ้าเรื่อยๆ เดี๋ยวเมฆหมอกมันสลายไปเอง เมฆหมอกมันสลายไปเองนะ นั่นแหละ <coughs> เข้าใจไหม นั่นคือแค่ไม่ตอกย้ำนะฟังไว้ดีๆครับแค่ไม่ตอกย้ำ ลงไป มันก็คลายตัวมันเองที่เรียกว่าอัตตาทั้งหลายไปเอง โดยที่ไม่ต้องพยายามจะทำอะไรให้หลุดให้พ้นอีก เห็นเนาะ แค่ไม่ตอกย้ำลงไปมันก็หลุดพ้นจากตัวมันเองทันที นะแต่ทีนี้คือมันก็ ไม่วางใจไง อยากจะหลุดพ้นชาตินี้ต้องทำอ๋อ ก็สอนกันมาแบบอะไรอ่ะ ต้องทำอ่ะต้องทำอ่ะ ก็สวยอ่ะ <laughs> สวยดิ นะ มันไม่ได้ทำ มันต้อง ตัดตอนตัวหลงตัวเองอย่างเดียวแบบไม่มีความเห็นความหมายไป สักตัวรู้สักตัวเห็นไป รู้ไม่รู้ไม่เอาเห็นไม่เห็นไม่เอา นะ นั่นแหละ มันจะโมหะที่มันคอยหลงซ้อนรู้อยู่เรื่อยๆมันจะหายไปเอง มันกลายเป็นมหาสติมหาสัมยาไปเอง นะมันเพราะมันสว่างอยู่แล้วของมันเองนะ อันนี้ก็อธิบายไว้เนาะสายปฏิบัติทั้งหลาย อันนี้อธิบายโคตรชัดเลยนะ แต่ว่าจะทำใจยอมรับได้ป่ะอีกเรื่องหนึ่ง <laughs> โอเคไหม นะเอาจบละนะเดี๋ยวก็เจอกันใหม่ตอนหน้านะครับสวัสดีครับ